อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับหนึ่งจะเป็นหน้าจอ controller นะครับผมจะประกอบให้ไปอย่างนี้แล้วนะครับสองเป็นหัวพิมพ์พร้อมเซ็นเซอร์นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้อยู่แล้วต่อไปก็จะเป็นสายหัวพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นสาย power adapter นะครับ แล้วก็จะมีตัว stand นะครับที่ลูกค้าจะได้รับไปวิธีการประกอบเครื่องเพื่อใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับใส่เข้าตัว clamp ด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อก ในลักษณะนี้นะครับตรงนี้ปรับได้หมุนเอานะครับ สองจะเป็นหัวพิมพ์นะครับหัวพิมพ์เราก็จะใส่อันนี้เป็นหัวพิมพ์ในลักษณะแนว คว่ำหัวลงนะครับในลักษณะนี้แล้วเราก็ล็อกนะครับ สายเซ็นเซอร์ให้ใส่รูด้านข้างขวานะครับ แต่เป็นรูด้านล่างนะครับด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่น นะครับต่อไปสายหัวพิมพ์นะครับเราก็มาใส่ฝั่งด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ นะครับ เข้าตามนี้แล้วก็ล็อก อีกหัวหนึ่งมาที่หัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ต่อไป power adapter ตัวนี้นะครับ เราก็มาเสียบที่ ด้านซ้ายของหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เพียงเท่านี้ครับ วิธีปรับหัวแนวนอนนะครับให้เราคลายตัวนี้นะครับคลายออก แล้วก็บิด ให้ไปอย่างนี้ แล้วก็ล็อก วิธีปรับหัวนะครับจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับให้เราคลายตรงนี้ แล้วก็บิดลงไป แล้วก็ล็อก